E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่สองนะคะ แล้วคุณผู้ฟังค่ะ วันนี้วันพฤหัสเราเจอกันบ่ายสามถึงหกโมงเย็นตามเวลาปกติ และเมื่อไหร่ที่กลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว เราก็จะกลับมาเจอเวลานี้กันแบบยาวๆ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยนี่เราเจอพี่อ้อมตอนสามทุ่มเหรอ เพราะว่าถ้าเป็นจันทร์ถึงพุธเนี่ยพี่อ้อมจะอยู่สามทุ่มถึงห้าทุ่มด้วย เพราะว่าข้างหลังพี่เขามืดเหลือเกิน เอ่อที่มืดอยู่คือฟ้ามืดเพราะฝนตกนะคะ มีฟ้าแลบแป๊บๆพยายามจะไม่หันกลับไปมอง แต่ก็จะเห็นเงาสะท้อนอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อ่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังแปลว่าไปไหนมาไหนวันนี้ก็คงจะต้องระมัดระวังในเขตหลายพื้นที่ บางพื้นที่ยังต้องยกของสูงอยู่ บางพื้นที่ก็เฝ้าระวังแต่หลาย ๆ ที่นะคะ ต้องระวังเอ่อเขาเรียกอะไรสายไฟถ้าเกิดว่าวางอยู่ตามพื้นมันอาจจะช็อตได้ อันนี้ก็ต้องฝากดูแลกันด้วยนะคะ เมื่อกี้ระหว่างที่นั่งจัดรายการไปอ่ะทีวีก็เปิดแซบทะลุจอก็ดูข่าว และแน่นอนว่าหลาย ๆ คนคงเห็นข่าวรัสเซลโครนะคะมาเที่ยว เขาคงมาถ่ายทำธุระที่เมืองไทย แล้วก็ ถือโอกาสเที่ยวต่อ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกอะนะรวมไปถึงแซคเอฟรอนด้วยก็อ่ะ พอเขามาเขาก็โพสต์ภาพในสิ่งที่เขาประทับใจแล้วว่าการประทับใจของเขามันก็เห็นได้ชัด วิวทิวทัศน์แน่นอน อันนั้นสวยอยู่แล้วอ่ะภูเก็ตสวย ทะเลสวยอยู่แล้วคุณผู้ฟังเราไม่แพ้ชาติใดเหมือนกันนะอ่ะสิ่งหนึ่งแล้วก็อ้อมว่า วิถีที่เขาได้เห็นคุณรัสเซลโครรูปล่าสุด รูปไม่ใช่ล่าสุดซะทีเดียวแต่ว่ารูปเก็บของเมื่อวานนี้มั้ง คือก็คือตัวเงินตัวทอง ซึ่งก็น่าเอ็นดูเอาว่านั่นเป็นวิถีอันหนึ่งของบ้านเราก็คือ เราจะเห็นตัวทองวิ่งตัวเงินตัวทองวิ่งกันเกลื่อนๆอยู่ถ้าเยอะเมื่อก่อนก็จะเป็นสวนลุมใช่ไหมคะ หรือในจุดนู่นนี่นั่น หรือในจุดที่ล่ะบ้านใครบางคนก็จะบอกว่าอ่าพี่เขาแวะมาทักนู่นนี่นั่น ซื้อหวยกันไป ซื้ออะไรกันไป มันก็เป็นวิถีแบบแถวๆบ้านเรา รวมไปถึงเขาไปถ่ายรูปเขาไปทานอาหารไปที่เจ๊ไฝก็คือสตรีทฟู้ด คือเอาว่าเขาแทบจะครบในทุกวงจรกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดนี่คือภาพประทับใจ แล้วมันยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ที่สุดแล้วอ้อมก็เชื่อว่าเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวมันจะกลับมาเพียงแต่ว่าตอนนี้มันคงจะต้องอาศัยความร่วมมือของหลายๆฝ่าย แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือคือเรื่องของคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้น เพราะเราก็จะได้ยินว่าคลัสเตอร์ตรงจังหวัดนี้มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็คงจะเรียกได้ว่าฉีดวัคซีนแล้วมันไม่ได้เท่ากับจะไม่ติด แต่ถามว่ามันดียังไงแน่นอนค่ะมันช่วยลดความรุนแรง จากที่จะเป็นมาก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 ก็เป็นมากประมาณหนึ่งหรือที่เป็นมากประมาณหนึ่งก็เป็นลดลง หรือบางคนก็ถึงขั้นไม่มีอาการใด ๆ แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ยังคงจะต้องอยู่ในสถานะของการดูแลให้เรียบร้อย ไปเที่ยวกันได้ คนไทยไปเที่ยวก่อนที่เกิดฝรั่งจะมาหรือใครจะมาใช่เราเปิดแล้ว แต่ว่าความสะดวกของแต่ละคนความกังวลของแต่ละที่มันก็อาจจะมีไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคนไทยยังคงไปเที่ยวได้ที่สำคัญใส่แมสนะคะ ล้างมือ ดูแลตัวเองให้ดี เพราะถ้าเราไม่เที่ยวกันเองแล้วใครจะเที่ยวล่ะคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้ แต่ว่าถามว่าคนอยากมาเที่ยวเราไหมอยาก เพราะทำโพลที่อังกฤษเขาก็บอกเลย workation นะคะ สถานที่ที่น่ามา เอ่อก็เป็นกรุงเทพอะที่เป็นอันดับต้นนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะหาที่เที่ยวก็หาไป แต่ถ้าจะหาที่กินฟังทางนี้ ฟังทางนี้ คุ้มคนละชั้น สั่งคนละครึ่งที่ Lineman ใช้ Lineman จ่ายด้วยคนละครึ่งได้แล้วนะคะ คุ้มต่อแรกกับคุณผู้ฟังด้วยค่าส่งฟรี ห้า กิโลเมตร ไม่ต้องใส่โค้ด ลดให้ทุกออเดอร์คนละครึ่ง คุ้มต่อ สอง ด้วยส่วนลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มต่อ สาม แค่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งสั่งอาหารต่อเนื่อง ห้า ครั้ง รับโค้ดส่วนลด สามสิบ บาท ใช้ต่อครบ สิบ ครั้งได้อีก เจ็ดสิบ บาท รวมรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท บอกแล้วนะคะว่า Lineman คุ้มเหนือชั้นไม่เสียค่าส่ง ไม่ต้องใส่โค้ดไม่ จะใช้คนละครึ่งใช้ที่ Lineman กดสั่งเลยนะจ๊ะ
อี เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี
วันก่อนครับ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกผมว่าถ้าเราไม่เลือกงาน เราก็จะไม่ยากจน
แล้วคุณน่ะเลือกงานไหมล่ะคะ
อ๋อผมก็เลยไม่เลือกสักงานจะได้ไม่ยากจน
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
เก็บสะสมโอกาสลงทุนให้ครบกับมหาอำนาจเศรษฐกิจโลก สหรัฐและจีนต่างมีเม็ดเงินมหาศาลเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ และพร้อมรักษาตำแหน่งผู้นำเศรษฐกิจโลก แนะนำกองทุน บี ยู เอส Alpha เน้นลงทุนแบบ Growth Style ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา และ บี จี Equity ให้คุณทันกับทุกโอกาสลงทุนในจีนสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนพร้อมใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี แนะนำ บี จี เอส เอส เอฟ B China A ไอ เอ็ม เอฟ และ B Global ไอ เอ็ม เอฟ ลงทุนง่ายผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพสำหรับกองทุน เอส เอส เอฟ และ ไอ เอ็ม เอฟ สามารถชำระผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้ ข้อมูลเพิ่มเติมที่กองทุนบัวหลวง โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ผู้ลงทุนต้องเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยง และสิทธิประโยชน์ภาษี เอส เอส เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน การชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเป็นไปตามที่ตัวแทนขายกำหนด
วันนี้ไปหาหมอมาเป็นไงบ้างอะ
หมอบอกตัวไม่มีไข้หัวใจก็ไม่มีใครด้วย ส่วนปอดก็ไม่เป็นไร แต่หัวใจพังยับเยิน
เอาดีๆ หมอบอกเป็นอะไร
หมอบอกรักหุ่นให้ออกกำลังกาย รักแทบตายเป็นได้แค่พี่น้อง
รู้ละเป็นท้อขนาดเนี้ยไม่ต้องหาหรอกหมอเปิดรอที่ Spotify มีให้ทุกเพลงตอบโจทย์ทุกโหมด โดนทุกอารมณ์ จัดให้คุณโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่ หรือเป็นแค่ที่ปรึกษา Spotify เป็นให้คุณทุกอารมณ์โหลดฟรีฟังฟรีได้แล้ววันนี้บน Spotify
เอ็น ที Value Max Fiber สปีดเกินใครหกร้อยเมกได้เพิ่มอีกสามต่อจะโทรบ้านจะมือถือดูรายการดีๆให้มันคุ้มไม่ มาครบเรื่องงานเรื่องรักใช้เน็ตแบบเร็วออนไลน์รัวรัว เอ็น ที Value Max Fiber มันถึงแรงมันถึงเร็ว หกร้อย เมกเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ็น ที Value Max Fiber สมัครเลย เอ็น ที พี แอล ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
E F M เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ
สนับสนุนโดย ลงทุน S S F กองทุนบัวหลวง Enjoy ทุกโอกาสลงทุน
จันทร์หน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นเป็นเวลาเฉพาะกิจแบบนี้กับบัวหลวงหุ้นไทย S S F B G T O S S F B Future S S F Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพกับสามดีเจและหนึ่งคุณหมอค่ะ
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ
สนับสนุนโดย บัวหลวงหุ้นไทย S S F B G T O S S F B Future S S F Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ